SayHi ครับผมนกครับมามาอยู่กับคอนเทนต์อื่นที่มันไม่ใช่มังงะกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มการ์ดโปเกมอนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบโปเกมอนนะครับแล้วก็ชอบดิจิมอนด้วยแหละครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยสนใจการ์ดโปเกมอนมากครับคือผมไม่ได้เปิดบล็อกใหญ่อะไรขนาดนั้นเนาะในคลิปแรกเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงงานหนังสือนะครับผมเนี่ยหมดตังค์ไปกับมังงะเยอะมากแล้วตอนนี้การ์ดโปเกมอนเนี่ยก็เลยได้มาเพียงแค่หกซองเท่านั้นนะครับผมซึ่งหกซองนี้เนี่ยเป็นการ์ดชุดใหม่นะครับก็คือแสงนำทางแห่งเซลล่าก็หนึ่งซองเนี่ยก็จะมีการ์ดห้าใบนะครับตอนนี้ได้มาหกซองแสดงว่าเราจะได้การ์ดทั้งหมดสามสิบใบนะครับแล้วก็ผมซื้อกับ บี ทู เอส นะคุณก็คือผมซื้อสามซองผมก็จะได้การ์ด โปรโม มาหนึ่งใบหนึ่งซองนะครับผมในหนึ่งซองนี้ก็จะมีหนึ่งใบเนาะโอเคมาเรามาดูกันนะครับว่า การ์ดตั้งหกซองเนี่ยสามสิบใบนี้เนี่ยมีการ์ดโปเกมอนตัวไหนบ้างที่ผมอยากได้หลักๆเลยนะก็คือผมอยากได้ตัวโปเกมอนธาตุพืชธาตุพืชมังกรที่มันเป็นตัวแอปเปิลนะฮะเป็นการ์ด อี เอ็กซ์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากได้ก็อยากจะได้เป็นตัวของอ่าลาปลาสนะครับลาปลาส อี เอ็กซ์ เนาะที่เป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะครับโปเกมอน gen แรกนะครับผมส่วนไอตัวมังกรในเนี่ยไอมังกรแอปเปิลเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวของ gen ล่าสุดนะครับมันเป็นร่างของ gen เก้าเนาะ โอเคมาเรามาดูกันหกซองได้อะไรกันบ้างส่วนการ์ด โปรโม เนี่ยผมจะเก็บไว้เปิดทีหลังนะครับแล้วก็ก่อนอันนี้เนี่ยเรามีคลิป short ด้วยเนาะซึ่งคลิป short เนี่ยเราได้น้องมาครับผมก็คือโปเกมอนที่ผมชอบมากที่สุดนะครับก็คือน้องโมคุโร่นะครับผมชอบน้องตัวนี้มากที่สุดแล้วนะครับผมก็คลิป short ก่อนหน้านี้เป็นยังไงได้การ์ดอะไรบ้างก็ไปรับชมกันได้นะครับโอเคมาเรามาแกะซองกันเราเสียเวลากันเยอะแล้วนะครับผมโอเค มา เมกาบาชโมมายืนคู่ข้างๆลิซาดอนมานะครับผมโอเคมาเริ่มที่ซองแรกก่อนเลยคุณเนี่ยตัดให้ดีเนาะระวังตัดโดนการ์ดนะครับต้องนี่ก่อนต้องเขย่าเขย่าให้การ์ดมันลงไปข้างล่างก่อนนะครับมามาตัดกัน ปึ๊บ อ่า ปึ๊บข้างใน ก็จะเป็น อ่ะใบแรกเนี่ยจะเป็นในนี่นะครับผมเป็นแบบสอบถามเนาะ มาโฮมิว คัตโรตอมอันนี้เป็นโรตอมร่างธาตุพืชนะครับโรตอมเนี่ยมันจะเป็นโปเกมอนไฟฟ้าที่สามารถสิงเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับซึ่งโรตอมร่างนี้เนี่ยมันไปสิงเครื่องตัดหญ้าครับมันก็เลยกลายเป็นโรตอมธาตุไฟฟ้าแล้วก็มืดเอ้ยไฟฟ้าแล้วก็พืชนะครับผมโอเคอ่ะเมลตัน เอเลคิเบิล อ่ะเกลือนะครับ ก็ไม่มี อี เอ็กซ์ นะครับผมโอเคไปไปซองต่อไปกันจริงๆก็เลือกจับซองหนาๆไปแล้วนะเพราะว่าซองหนาๆไม่น่าเป็นฟอยล์อ่ะ โอเค ปึ๊บซองถัดไป ปึ๊บอ่ะ นี้แบบสอบถาม อ่ากูเรกรูโปเกมอนของทาเคชิ โมกุลินเอ้ยโกคูลินเออโมกุลินอะไรวะ นิวลานะครับ ยูเรเดน เนวแลนโอเคเกลืออีกแล้วสองซองนี้มาเกลือ มาซองที่สามหวังว่าซองนี้จะไม่เกลือซองนี้มันหนามากๆเลยนะหวังว่าจะไม่เกลือเนี่ย ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ตัดน้องโมคุโร่ไปปุ๊บเฉียงหัวโมคุโร่ ปึ๊บเอ้ยหยิบมาหกซองมันต้องมีแบบไอ้นี่ อี เอ็กซ์ บ้างดิ อีวุยนะครับ ความสามารถก็ดีอยู่ ฮิเมงกะนะครับผมโปเกมอนภาคไอ้นี่ภาคกาล่าภาคซอชชิล ซูแบท ยาโดคิง คุวากานอนโอ้โห เฮ้ย มันจะไม่มี อี เอ็กซ์ จริงดิ นี่เราเกลือขนาดนั้นเลยเหรอวะ เราใช้ดวงกับอะไรไปหมดแล้ววะเนี่ย ปึ๊บ อ่ะ เป็นในนี้แบบสอบถาม อ่าบาคุกาเมสโปเกมอนภาคซันมูน เนียสอันนี้การ์ดโปเกมอนแก๊งร็อกเก็ตแล้วก็ฮิเมงกะ การะการะ อุบายของชิโรซิสอันนี้เป็นการ์ด support นะครับผมเป็นการ์ดเทรนเนอร์ เอ้ยเหลือสองซองแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยังไม่ได้ อี เอ็กซ์ เลยนี่หว่า มามามาสองซองสุดท้าย ขออันนี้หน่อยขอหนาๆหน่อยชืบชืบโอ้โหเกลือเปิดจุ เปิดดูด้านข้างเกลือ <laughs> ก็เป็นฟุคุซุโร่นะครับผมก็เป็นร่างสองของมุคุโร่นะครับเนี่ยมุคุโร่อยู่นี่ตัวมุคุโร่เนี่ยจะเป็นร่างแรกนะครับแล้วก็ตัวของฟุคุซุโร่เนี่ยจะเป็นร่างที่สองนะครับ ก็มีร่างสามด้วยแหละเป็นจูไนเปอร์ ฮิบานี่นะครับแล้วก็กิโม อ่ะอาบาโกร่านะครับผมแล้วก็ทาโร่ ชื่ออย่างผู้ชายเลยแต่ว่าน้องเป็นผู้หญิงเนาะเอ๊ะหรือว่าน้องผู้ชายวะไม่มั่นใจเหมือนกัน มาซองสุดท้ายแล้วคุณเออ อี เอ็กซ์ ไม่น่าออกแล้วแหละ เนาะเกลือ เกลือสุดๆหกซองนี้ อ่ะเป็นการ์ดแบบสอบถามนะครับ โอเค เอาโกจิมูชิ อ่ะยายาโคมะ อ่าซามาโยรุ แล้วก็เป็นโอลองเกะกับเกโนเซกนะครับผมโปเกมอนมายาโอ้โหไม่มี อี เอ็กซ์ เลยอะไรวะเนี่ยหกซองนี้เกลือสุดๆมามาดูที่การ์ด promo กันต่อนะผมเพื่อจะได้ของดีๆมาย้อมใจกันบ้างนะครับ เป็น promo ของ บี ทู เอส เนาะซื้อสามซองจะได้การ์ด promo มาซองหนึ่งนะครับ ปึ๊บอ่ะ ดูซิ promo ได้อะไร อ่าเป็นจิราชินะครับผมโปเกมอนมายาธาตุเหล็กนะครับ จิราชิโปเกมอนมายาต่อไปเป็นอีกซองหนึ่ง ปึ๊บอ่ะเป็นเจชิเหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็ได้เจชิมาสองใบนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเกลือล้วนๆเลย โอ้โห อี เอ็กซ์ นี่หาไม่ได้เลย ตัวใช้งานถามว่ามีไหมก็ อืมเกโนเซกเนี่ยความสามารถก็เหมือนจะดูดีเนาะ เออไม่สามารถใช้การ์ดเอสเปกได้ ต่อไปก็ตัวของซามาโยรุนะครับตัวนี้ skill มันก็เหมือนจะดูดีเนาะ วางตัวนับ damage ห้าตัวบนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัว ใช้แล้วก็หมดสภาพ ถามว่ามีตัวใช้งานในนี้ไหมไม่รู้ว่าผมยังไม่ลองจัด deck เลยเดี๋ยวในอนาคตว่าจะลองซื้อ tactic deck มาลองกันดูนะครับ เป็นไงกันบ้างคุณกับคอนเทนต์ที่ไม่ใช่มังงะนะครับผมคอนเทนต์เปิดซองสุ่มโปเกมอนถ้าใครอยากให้สุ่มการ์ดโปเกมอนอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้าชอบคอนเทนต์นี้กันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เนาะจากลากันด้วยความเกลือนะครับโอเคก็ขอตัวกันไปก่อนทุกคนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้น ไว้เจอกันจ้ะ